สวัสดีครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้ก็พามาชมการติดตั้ง ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 5.5 แรงม้านะครับ ท่อออก 3 นิ้ว เป็นบ่อขนาดหน้า 6 นะครับ ความลึกวันนี้เราหย่อนอยู่ที่ 5 ท่อนเต็มนะครับ 20 เมตร น้ำก็ออกสวยๆนะครับ ตอนนี้เวลา 4 โมง จะ 15 นาทีนะครับ 4 โมงเช้า 10:15 นาที แดดวันนี้ก็สลัวสลัวนะครับ พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ ตำบลโพทะเล บ้านคลองสามนะครับ ใกล้ๆกับแยกหนองลีนะครับ ข้างหลังเซเว่น เป็นบ่อของ ร้านพวงเพชรการเกษตรแยกหนองลีนะครับ ให้เรามาติดตั้งให้ ร้านเต้นะครับ เต้ขายปุ๋ยขายยาหนองลีนะครับ แยกหนองลี ตำบลโพมเล อำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ บ่อนี้ก็ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ 570 วัตต์นะครับ 16 แผง นะครับ อนุกรมล้วนมาเลย กับพื้นที่ 7 ไร่นะครับ เต้บอก เกียรรอน้ำคลองให้เกียรปั๊ม 7 ไร่ชุดใหญ่ไปเลย วันสองวันเต็ม เป็นการลงทุนทีเดียวครับ คุ้มค่าแน่นอน ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ 48 เฮิรตซ์ แผงผลิตไฟมาได้อยู่ที่ 628 โวลต์นะครับ ตอนนี้ปั๊มเอาไปทำงานอยู่ที่ 370 ไม่ถึง 380 นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 12 แอมป์
หัวเหนื่อยก็ของมาดับเอง
โครงสร้างก็ โครงสร้างเหล็กนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สามารถ แวะเข้ามาชมก่อนได้นะครับ มาดูก่อนหน้างาน นะครับ หรือโทรมาปรึกษาดูก่อนได้นะครับ ว่าอยากจะติด มีพื้นที่เท่าไหร่ขนาดปั๊มเท่าไหร่ถึงจะเหมาะ นะครับ สนใจก็ติดต่อมา 084 นะครับ 385 8365 แดดฟรีน้ำฟรีครับ น้ำสวยๆ ขอบคุณครับ